ไอเคเอสสวัสดีค่ะ
ไอ เค เอสสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครูอ้อยนะคะกฤติมาเกรียงกระจรพันธ์ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่หอประชุมคุรุสภากรุงเทพมหานครนะคะ อยู่ด้วยกับน้องมายุรามาแก้วหรือพี่ส้มของเรานะคะ จากจังหวัดไหนคะ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
สุราษฎร์ธานีค่ะจบการศึกษาระดับชั้น
มัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ
ค่ะ จากโรงเรียน
พนมศึกษาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ค่ะ ก่อนหน้านี้เราทำอาชีพอะไรมาคะ
เคยเป็นเชฟที่เกาะจำโอเชียนบีชรีสอร์ทค่ะ แล้วก็โดนพิษโควิดค่ะ แล้วก็ตัดสินใจมาเรียนที่โรงเรียนด็อกเตอร์หนึ่งอินเตอร์แคร์กระบี่ค่ะ
ค่ะ ที่นี่เราเลือกเรียนหลักสูตรระยะสั้นแค่ สาม เดือน
สามเดือนค่ะ
ค่ะ
เป็นหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุค่ะ
ค่ะ ซึ่งหลักสูตรนี้นะคะ ก็เรียนที่กระบี่เป็นภาคทฤษฎีแค่ สาม เดือน หลังจากนั้นก็บินมาฝึกงานที่กรุงเทพ เป็นภาคปฏิบัติอีก สอง เดือน แค่ สาม เดือนเราก็จบแล้วมีงานรองรับค่ะ ในส่วนของความยากง่ายค่ะ ก่อนหน้านี้ค่ะ เราทำงานด้านไหนคะ
เป็นเชฟทำอาหารอยู่ค่ะ
ค่ะ เป็นเชฟทำอาหารแล้วมันเปลี่ยนไฟล์มาเป็นด้านการแพทย์การพยาบาลยากไหมอย่างไรคะ
ค่ะ ก็ไม่ยากนะคะ ก็คืออาหารเราก็มาในเรื่องของเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุก็คือการทำอาหารให้ผู้สูงอายุค่ะ เป็นการเป็นด้านโภชนาการของผู้สูงอายุอะค่ะ
ค่ะ แล้วส่วนของการดูแลด้านโภชนาการเนี่ย เราต้องมีความรู้ขั้นพื้นฐานมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ต้องดูอาการของผู้สูงอายุนะคะ ว่ามีอาการแบบไหนทานอะไรได้บ้าง แพ้อะไร แล้วก็ทำตามสูตรที่นักโภชนาการให้มาค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เริ่มจะมีความเชี่ยวชาญชำนิชำนาญด้านนี้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะสิ่งที่เราคาดหวังในการมาเรียนที่นี่หลักสูตรระยะสั้น สาม เดือนคืออะไรคะ
คือจบแล้วมีงานทำค่ะ
แล้วก็มีรายได้ที่มากพอเพื่อที่จะเลี้ยงดูตัวเองอยาก
ใช่ค่ะ และครอบครัวได้ค่ะ
ค่ะอยากฝากอะไรให้กับน้องๆนะคะ ที่ติดตามเพจของโรงเรียนด็อกเตอร์หนึ่งอินเตอร์แคร์กระบี่อยู่ค่ะ
ค่ะ หากน้องๆสนน้องๆคนไหนนะคะ ที่สนใจในด้านการบริการ การดูแลผู้สูงอายุ ก็ติดต่อมาได้นะคะ ทางเพจของโรงเรียนด็อกเตอร์หนึ่งอินเตอร์แคร์กระบี่ค่ะ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณน้องส้มมากนะคะไอเค
ค่ะขอบขอบคุณค่ะ
เอส สวัสดีค่ะค่ะ